ถ้าจะเอามาขับเป็นแบบมอไซค์2ล้ออะไรเงี้ยให้ลูกหลานโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยมันไม่เอาแน่นอนเพราะมันเก่าเกินนะมันเก่ามากนะ แต่ถ้าจะทิ้งไปเลยนะครับก็แต่บอกเอาไว้ก่อนนะครับซาเล้งเนี่ยนะแม้กระทั่งรถขายไอติมนะครับที่แบบเป็นแบรนด์ดังๆเลยเป็นตู้ดูดูดอะไรเงี้ยเป็นไอศครีมเนสเล่มาแล้วจ้าอะไรเงี้ยแบบแบรนด์ดังระดับประเทศเลยก็ผิดกฎหมายนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ อะไรดีปัจจัยที่6และช่างใจแล้วกันนะครับทางช่องช่างใจท่องหล้ากับหล่าเนสและ108shareนะครับวันนี้เราจะมารีวิวซาเล้งอันใหม่ของออโต้และกล้องและแก้ม <laughs> ครอบครัว อาไข่นะครับอ่ะก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็น่าจะพอเคยเห็นนะครับในคลิปที่ไปเก็บขยะอะไรเงี้ยนะครับเราก็มีการใช้บริการซาเล้งของออโต้อยู่เนืองๆนะแต่คราวนี้มันก็พังใช่ปะ มันพังยังไงบ้าง
เหล็กมันหัก เนี่ยตรงนี้แล้วก็
ตรงไหน
ตรงนี้เนี่ยตรงเหล็กเลย
อันนี้มีประโยชน์นะ
แบบ
การที่ให้แชร์ประสบการณ์เรื่องนี้เพราะว่า เวลาที่เราไปซื้อเวลาที่เพื่อนๆจะไปซื้อผู้ชมจะไปซื้อนะครับจะได้แบบพิจารณาว่าเอ้ยต้องระวังนะเพราะว่าถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยตรงเนี้ยถ้าออกไม่ดีหรือใช้เหล็กไม่ดีอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการขาดหรือชำรุดหรือหักได้เนาะ แค่นั้นใช่ไหม
เนี่ยมันหักแบบเอาจริงๆเลยแบบ ทั้งล้อเนี่ย
อืม
ที่เชื่อมด้วยล้อเนี่ย
อืม
หักออกหมดเลย
อ๋อ
ตรงนี้ก็หักนะ
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้นะนี่
โอเค นะดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะไปซื้อนะครับก็พิจารณาดูงานออฟงานอะไรให้มันดีๆนิดนึงความแข็งแรงนั่นนี่ต่างๆนะครับก็หลังจากที่อันนั้นพังแล้วก็ขายเป็นของเก่าไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมได้เท่าไหร่
200เท่าไหร่นี่แหละ
200 บาทนะ <laughs> ก็ค่าเสื่อมอยู่ที่
200กว่า
กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ เท่าไหร่วะ10เท่าใช่ค่าเสื่อมอยู่ที่10เท่านะครับเพราะว่าอันเนี้ยซื้อใหม่เนี่ย 2,999 บาทไม่ลดสักบาทนะครับแล้วไม่มีบริการติดตั้งด้วยนะสำหรับร้านที่น้องไปติดมานะครับซึ่งเราก็ไม่ได้จะให้เครดิตอะไรนะครับมันก็มีอยู่ทั่วไปแหละนะถึงแม้จะให้เครดิตไปนะถ้าสมมติเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่ดูคลิปนี้ก็คงไม่ได้ตามมาติดกับเราซึ่งอยู่ที่อุบลอะไรอย่างนี้นะ นึกออกไปนึกภาพออกไป โอเคนะครับก็ทำไมจะต้องมาทำคลิปแบบนี้นะฮะก็ซาเล้งมันก็ทั่วไปป่ะอะไรเงี้ยมันมีคีย์อยู่นะครับก็คือ มันเป็นการชุบชีวิตนะครับเป็นการ reuse รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆนะครับซึ่งอันนี้ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบเติบโตมาพร้อมกับสมัยที่เราเรียนมหาวิทยาลัยนะครับก็คือเวฟ100 นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบถูกมากแต่ก่อนเนี่ยราคา 30,000 มีทอนเนี่ยคันเนี้ยทำไมถึงรู้ดีใช่ไหมเพราะว่าเป็นรถของเพื่อนสนิทนะครับสมัยก่อนก็คือมีสนิทกันอยู่3คนจริงๆมีชะนีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าก็อยู่คนละหออยู่หอหญิงเนาะเราก็แบบเป็นอยู่หอเก้ง <laughs> เป็น3คนแล้วก็ไปไหนไปกันก็คือคันนี้ก็คือทนทานมากนะแต่ว่าเรียนจบปุ๊บพังเลยนะ เวฟ100ตัวแรกนะครับไม่มี S ไม่มีอะไรทั้งนั้นเนาะ สำหรับตัวนี้สีนี้เลยนะฮะก่อนหน้านี้จะมีสติกเกอร์ด้วยอันนี้มีการเปลี่ยนโช้คนะ ใช่โช้คเดิมไม่ได้สีแป้นแหลนขนาดนี้นะฮะประมาณนั้นนะครับคือ ถ้าจะเอามาขับเป็นแบบมอไซค์2ล้ออะไรเงี้ยให้ลูกหลานโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยมันไม่เอาแน่นอนเพราะมันเก่าเกินนะมันเก่ามากนะ แต่ถ้าจะทิ้งไปเลยนะครับก็ เหมือนแบบยังไงดีล่ะเหมือนแบบว่าใช้ของไม่คุ้มนะครับเราก็ชุบชีวิตมันด้วยการมาเอาซาเล้งมาติดแบบนี้ <laughs> นะฮะซึ่งซาเล้งเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะมันไม่ได้มาฟรีนะครับ ก็อย่างที่ร้านที่น้องไปติดมาก็ราคา 2,999 บาทอย่างที่บอกนะครับนะประมาณนั้นนะฮะติดแล้วได้ประโยชน์ยังไงก็เดิมใช่ไหมมอเตอร์ไซค์เนี่ยเต็มที่ก็คืออัด3ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือ ฝั่งนี้ก็นั่งได้2จริงๆต้องนั่ง2ด้วยนะยิ่งถ้าแบบบรรทุกฝั่งนี้เยอะๆเนาะมันต้องถ่วงน้ำหนักมาฝั่งนี้นะครับถ้ามีคนไปด้วยกัน2คนก็คือเอาของใส่ฝั่งนี้ให้หมดแล้วก็คน2คนนั่นก็มาซ้อนกันฝั่งนี้นะครับ หรือถ้ามีคนมากกว่านั้นนะฮะก็ถ้ามีคน4คนนะก็ นั่ง2คนฝั่งมอไซค์ใช่ไหมแล้วก็2คนฝั่งซาเล้งนะฮะตรงนี้ก็ใส่ของได้อีกนะครับหรือถ้ามีแบบลูกเล็กเด็กแดงอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวอะไรมากมายก็สามารถนั่งลงไปบนนี้ได้เลยนะครับอาจจะหาแบบ เบาะหรือว่า
ศาสตร์
เสื่อนะ
เสือ
มานั่งได้อะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นแหละนะฮะโอเคก็ ใช่นะครับก็จริงๆจบคลิปเลยก็ได้นะครับถ้าสำหรับคนที่แบบ ต้องการข้อมูลแค่นี้ต้องการแค่ไอเดียแค่นี้เบื้องต้นนะครับแล้วที่เหลือเดี๋ยวไปต่อยอดเองประเภทของซาเล้งอะไรเดี๋ยวฉันไปเลือกเองอะไรเงี้ยนะแต่บอกเอาไว้ก่อนนะครับซาเล้งเนี่ยนะแม้กระทั่งรถขายไอติมนะครับที่แบบเป็นแบรนด์ดังๆเลยเป็นตู้ดูดูดอะไรเงี้ยเป็น ไอศครีมเนสเล่มาแล้วจ้าอะไรเงี้ยแบบแบรนด์ดังระดับประเทศเลยก็ผิดกฎหมายนะครับ คือซาเล้งนี่คือผิดกฎหมายหมดเลยนะทั้งแบบที่มีหลังคาไม่มีหลังคาแบบขาย สินค้าที่มีแบรนด์ระดับประเทศระดับโลกอะไรเงี้ยก็คือผิดหมดเลยนะฮะแต่ว่าวิธีการที่จะไม่ทำให้ผิดก็คือไปจดทะเบียนการค้าอะไรต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู In detail มาดู detail ของ ซาเล้งคันนี้นิดนึงนะครับ การที่เราจะติดเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำใจก็คือ จะซื้อรถใหม่ๆมาติดก็ไม่ได้ใช่ไหมเนาะมันก็เสียดายเนาะ ก็ต้องเอารถเก่าๆแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีการนำเหล็กนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีรูอยู่แล้วใช่ไหมรูน็อตตรงนี้นะครับ ก็เอาน็อตขันเข้าไปนะครับ1เนาะ2ก็คือมีเชื่อมอยู่3จุดนะครับ2ก็คือจุดนี้อ่ะอันนี้คือออกเลยนะ ก่อนหน้านี้มันจะมีพลาสติก จากโรงงานผลิตมอเตอร์ไซค์เนี่ยปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ต้องเอาออกนะครับก็เพราะว่าเพื่อที่จะได้ออกตรงนี้เข้าไปได้2นะครับ3ก็คือตรงนี้ ต้องเอาน็อตมาขันใส่
ตรงที่จังอะ
นะครับ ใช่ตรงขาตั้งแล้วคราวนี้ <laughs> ใช้ไปนานๆนะครับด้วยการที่แบบ เดิมมอไซค์มันวิ่ง2ล้อบรรทุกเต็มที่ตามกฎหมายคือ2คนอัด3ก็คือผิดกฎหมายแล้วนะฮะ ผู้ผลิตต่างๆวิศวกรอะไรเขาก็คือคำนวณการบรรทุกมานะครับใน โดย เพื่อที่จะบรรทุกน้ำหนัก2คนผู้ใหญ่เต็มที่ก็คือแบบ120โลแล้วกันนะครับเฉลี่ยคนละ60กิโลอะไรแบบนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเอามาใส่แบบนี้นะครับนานไปเนี่ย แชสซีนะโครงเหล็กของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะอาจจะบิดเบี้ยวหรือชำรุดเสียหายได้ในอนาคตเป็นต้นนะครับนะอย่างเช่นอันนี้คือร่องรอยของการติดตั้งซาเล้งอันก่อน ก็ติดคาอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ไม่สามารถที่จะออกได้โดยง่ายนะครับเว้นแต่ว่าจะไปเจียไปอะไรออก นะ อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อ่ะมาดูที่ซาเล้งอันนี้บ้างนะครับก็สามารถที่จะเปิดฝาท้ายได้นะครับโดยการยกกลอนอันนี้ขึ้น แล้วก็เปิดแบบนี้อ่ะอันนี้เปิดแบบนี้เนาะมันจะมีเปิดแบบอย่างนี้ด้วยก็มีใช่ปะ
ของต่อใช่ไหมวะ
ใช่
ไม่น่าไม่ใช่ของต่อยังไงเราไม่รู้
ใช่ใช่น่าจะมีแบบเปิดออกมาอย่างนี้ก็มีบานสวิงนะครับแล้วก็อันนี้เปิดแบบนี้ก็ดีนะถ้าสมมุติว่าเข็นผักขึ้นมาตืดก็ขึ้นไปตึกตึกตึกตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ขึ้นมา นั่งตรงนี้นะครับฝั่งนี้ ก็จะมีล้อ รถพ่วงข้างหรือซาเล้งก็คือมี3ล้อเนาะรวมล้อเดิมของมอเตอร์ไซค์นะครับ มีล้อแล้วก็มีโช้คแล้วก็ความพิเศษของคันนี้คือเป็นล้อโรลนะครับสีม่วงนะ <laughs> ซึ่งเอาจริงก็คือน่าจะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แหละเป็นล้อเปอร์เซ็นต์ก็คือยางมือสองล้อมือสองอะไรเงี้ยนะครับดูจากอันเนี้ยคือมันแบบ มันเหมือนแบบว่า ชิ้นงานมันไม่ใช่ของใหม่อ่ะเป็นแบบว่าทำสีมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับแบบมาชุบชีวิตใหม่อาจจะได้มาจาก การขายของเก่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็เอาไปทำใหม่ต่างๆนะครับแล้วก็มีโช้ค2อันนะ มีบังโคลน นะครับ ซึ่งบังโคลนเนี่ยก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าอันก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม วิ่งไปก็คือมาขูดกับล้ออะไรแบบนี้นะเนี่ยดูล้อดิ ดูยางของซาเล้งก็คือแบบโล้นละ <laughs> โล้นละเริ่มโล้นละนะฮะ ประมาณนี้ละกันเนาะโอเค นะครับก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่ อยากจะทำธุรกิจต่างๆนะครับหรือว่าขนของในไร่ในนาอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นไอเดียที่ดีนะจะไปซื้อกระบะมือต่อให้จะเป็นมือสองมันก็ไม่ อยู่ในงบ 3,000 ไม่ได้แน่ๆนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือถ้าสมมุตินะสมมุติว่าที่บ้านไม่มีมอเตอร์ไซค์เก่าเลยนะครับเต็มที่นะมอเตอร์ไซค์คันนี้น่าจะ 5,000 เนาะ ประมาณนั้นนะครับมอเตอร์ไซค์คันนี้น่าจะ 5,000 นะครับซาเล้งอีก 3,000 กลมๆนะเพราะ3,000ทอนบาทหนึ่งอ่ะ 3,000 ไปเถอะ <laughs> นะ 3,000 บวก 5,000 8,000 ได้รถที่แบบสามารถบรรทุกคนได้ กี่คนก็แล้วแต่จะไปใส่จะไปบริหารจัดการอ่ะเต็มที่อุ้ยเยอะน่ะ <laughs> 1 2 3 4เอ้ยไม่ใช่1 2 3 4 5 6 6 คนน่ะถ้าใส่คนอย่างเดียวนะแต่ถ้าใส่ของด้วยก็ใส่กันไปอ่ะเต็มที่เลยนะฮะประมาณนี้ละกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะเกี่ยวกับการนำของเก่ามาใช้ซ้ำนะครับหรือเรียกว่า reuse นั่นเองเนาะลดขยะด้วยนะฮะในที่นี้โอเคนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ